ก็สวัสดีครับ ไอ้วัน 10 โมงวันจันทร์ของวันที่ 5 มิถุนายน 2566 ครับ มัวจะบ้าถ่ายคลิปก็ไม่ได้ล้างชามเลยครับเนี่ย ชามยังไม่เดี๋ยวล้างครับ ถ่ายคลิปก่อนครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับ ความขยันของผม <laughs> จานเยอะเลย นี่แก้ว นู่น ผ้าตากแล้วครับ นี่ ขยัน ผมขยันไหมครับ เหลือจานอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวพาไปดู อันนี้รถกวาด แม่กวาดทิ้งไว้ครับ อ้าว ไอตัวแสบเล่นน้ำครับนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ไหน ไหน มาละ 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 นอนตาย นอนตาย นี่ครับ ต้นมะนาวโห่อะไรเนี่ยครับ มีเยอะเลยนี่ ดู เอาค่ะ